เราความเร็วแปดน็อตนะ น้องปอยปัสสาวะยากไหม เปียกไหม
พอยากค่ะยากพอสมควร
ยากนะทรงตัวยากไหม
ยาก
ยากถ้าจะเรียกว่าปัสสาวะปัสสาวะตรงนี้ไหมเพื่อแล่นแปดน็อต
โดยโดยปกติถ้าปัสสาวะเราไม่สามารถนั่งแบบนี้ได้
นั่งแบบนี้ไม่ได้นะ
เราเราต้องยกขึ้น
เปียกแน่นอนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถึงพับผ้าได้ก็ปัสสาวะไม่ได้อยู่ดี
ใช่
นี่คือความเร็วแปดน็อตนะครับ แล้วผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหม
คะ
ผู้หญิงทั่วไปต้องเก็บผ้าแบบนี้ไหม
ต้องเก็บค่ะต้องเก็บ
ต้องเก็บ ไม่มีทางเลือกอื่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ใบพัดเดียวเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เตรียมตัวนะครับ ใบพัดเดียวไม่ต้องกลัวนะครับ เรือโคลงเคลงมากนะครับ
โอเค
เตรียมตัว
ไม่เป็นไร ได้แล้วนะ แค่นี้มันก็เปียกจะหมดแล้ว ยิ้มครับ
ห้า สี่
ยิ้มนะครับ
สาม สอง หนึ่งไป
ต่อไปนะครับ ฟ้ามา
ปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะ
ถ้าจับแล้วปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะ
ปกติคิดว่าจะมาปัสสาวะตำแหน่งนี้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยค่ะ
แค่จับผ้าจับแขนก็ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ แค่จับผ้าก็ไม่ได้แล้ว
โอ้แค่จับผ้าก็ไม่ได้แล้ว
พี่ฟ้าเกาะแน่นมาก
ยากแล้ว โอเค ตอนนี้ความเร็วแปดน็อตนะครับรู้สึกเปียกไหม เปียกไหม
เปียกค่ะ เปียกมาก
เปียกอะไรบ้าง
เปียกตรงกางเกงทุกอย่างหมดแล้วค่ะ ตอนนี้
เปียกทุกอย่างหมด
เปียกครึ่งตัวแล้ว
เปียกครึ่งตัวด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค
เปียกครึ่งตัวหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงจะมา
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะมาปัสสาวะท้ายเรือเลย
โอเค เปียกถึงครึ่งตัวบริเวณหน้าอกเลยใช่ไหม
ครึ่งตัวถึงเอวแล้วค่ะตอนนี้
ด้านหลังถึงเอวอ๋อถึงเอว
เอวแล้ว
ครับ แล้ว พลิกแบบนี้คุณหนูวันเห็นเห็น ตำแหน่งของฟ้าไหม
เห็นค่ะ
เห็นชัดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจับอยู่ด้วย
แล้วถ้า ฮะ
จับอยู่ด้วย
จับอยู่ด้วยซ้ำไปแล้วถ้าคุณต้องคว้าแน่นอนไม่ปล่อยให้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณฟ้าจะปัสสาวะโดยมีผู้ชายอยู่ตำแหน่งพี่ณวัฒน์ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีทาง
ไม่ไม่มีทางเลย ไม่สามารถแหวก
ไม่มีทาง
bodysuit ได้ด้วยตอนนี้
เอาแบบบริสุทธิ์ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
โอเค ก็ชัดเจนมากนะครับ
ฟ้ามาครับ
คือเปียกหมดแล้วตอนนี้
เปียกหมด
เปียกหมดแล้วค่ะ
โอเค โหเปียกมากเนาะ
ใช่ เปียกถึงเอวแล้ว
เปียกใช่ไหมหรือว่าเปียกไหม
คลื่นแรงมากค่ะเปียกถึงเอวแล้ว
อ๋อ เตรียมตัวนะครับ ยังยังยัง ห้าสี่ เดี๋ยวเพิ่ง ห้า สี่ สาม สองหนึ่งลุกขึ้นมา
เดี๋ยวให้คุณจับก่อน
จะเริ่มถามนะครับ รู้สึกเปียกไหมครับ
เปียกเลยค่ะแค่นั่ง
เปียกใช่ไหม
แค่นั่งจับแค่นี้ก็เปียกแล้ว
ตอนนี้จับสองมืออยู่ถ้าคิดว่าเปียกด้วยขนาดล้างแล้วก็ถกผ้าขึ้นมาแล้วจะแหวกเพื่อปัสสาวะยากไหม
ยากค่ะ ยากมาก
ยาก
เพราะว่าแบบรถมัน เรือมันโคลงเคลงอะค่ะทำให้แบบการ
คือเรือมันโคเคง
ทรงตัวมันลำบาก
แล้วเปียกเลยเนี่ยมันเหมาะกับการปัสสาวะไหม
ใช่ค่ะเปียกเลยค่ะ
ยาก
ยากมาก
แล้วถ้ามีผู้ชายนั่งอยู่ตำแหน่งคุณวัฒน์คิดว่าจะทำไหมปัสสาวะท่านี้
อะไรนะคะ
มีคุณวัฒน์นั่งอยู่ตำแหน่งแล้วแล้วเป็นคนอื่นที่เราไม่รู้จักเลยอ่ะ
ไม่กล้าเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ที่แตงโมเขาเป็นดาราถึงว่าเราไม่ใช่ดาราเราก็ไม่กล้าฉี่ให้ผู้ชายดูอะค่ะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทางแน่นอนค่ะ
โอเค มันโครงเพลงใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ความเร็วแปดน็อตนะครับ
ก็คือเปียก เปียกเปียกเลยอ่ะ
เตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเตรียมยืนขึ้นแล้วก็ตกข้างจากซ้ายเรือนะ ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง โอเค เป็นไงครับเปียกไหม
เปียกค่ะ
เปียก แล้วคิดว่าปัสสาวะไหมตำแหน่งนี้
ไม่ไม่เหมาะกับการปัสสาวะเลย
ไม่เหมาะเลย
ไม่เหมาะเลยค่ะแค่นั่งยังลำบากเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วเปียกทั้งหมดเลยแล้วก็
กางเกงท่อนล่างเปียกหมดแล้วใช่ค่ะ
แค่จะแหวกก็ไม่ได้นะ แหวกได้ไหมไม่ได้
แบกไม่ได้เพราะว่ามือเหลืออยู่แค่มือข้างเดียว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าผู้ชายนั่งอยู่อย่างตำแหน่งคุณธวัฒน์เห็นเนี่ย ก็คือคุณจ๊อบอย่างเงี้ยคนไม่รู้จักอย่างเงี้ย เราจะปัสสาวะตรงนี้ไหม
ไม่กล้าแน่ๆค่ะ
ไม่กล้าแน่ๆ
ใช่
ครับแล้วทางตำแหน่งคุณแต่ล่ะคุณหนูวันเห็นไหม
เห็นค่ะ
ยังไงก็เห็น
เห็นยังไงก็
ยังไงก็เห็นไม่ใช่มองไม่เห็นใช่ไหม โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตอนตกก็คือยืนขึ้นตกได้ตกธรรมชาติอย่าดีดตัวออกนะครับ ตกธรรมชาตินะ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะนับนะครับใจเย็นๆไม่หยุดนะขอให้แน่นๆนะ ปล่อยตามธรรมชาติเหมือนตกน้ำ
หนึ่งสองสาม
ใครนับอ่ะ
ไม่ได้ทำค่ะ
<laughs> อันนี้ตกจริง
หนูยังไม่ได้ทำเลย
กลับไปรับน้องกับพี่น้อง ได้อย่าเพิ่ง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  ไม่เกี่ยวนี่ไม่นับตอนดูมือพี่เป็นหลัก ยัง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 
ใจเย็น
ยัง
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไป
อันนี้สวย เล่นมือถือ ไม่มี
ไม่มีมือถือค่ะ
ไม่เป็นไร จำลองจำลอง
บอสบอสไม่มีมือถือ
โอเค เอาล่ะคราวนี้ไม่มีอะไรพรุงพรังเลยไม่มีใส่ชุดอะไรเลยเนี่ย ดูว่าจะเปียกไหมเปียกไหมครับ
เปียกค่ะเปียก
ดูสัญญาณมือนะ
ค่ะ
อย่าเร็วอย่าเร็วกว่า
เปียกแบบ เปียกเลย
ห้า สี่ สาม
เดี๋ยวเปียกจะเปียกต้องลงไปนะ
สอง หนึ่ง ไป ค่อยๆคิดว่าทำอะไรบ้างครับ โอเค แล้วคิดถึงเรื่องการปัสสาวะด้วยครับว่าจะต้องคิดอะไรบ้าง เลิกผ้าครับ โอเค คิดว่าปัสสาวะยากไหมครับยากไหม
คะ เออยากค่ะลำบากค่ะ
ลำบากเพราะว่ามือหนึ่งก็ เลิกผ้าใช่ไหมครับระวังตกระวังตก โอเคนะครับ
อาจารย์ยกขามาหน่อยค่ะ
ห้า ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง ไป